ใช้ไฟฟ้าอย่างไรชีวิตจึงจะปลอดภัย สวัสดีครับ ในทุกวันนี้มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ามากมาย ทั้งสายดิน เครื่องตัดไฟรั่วหรือว่า RCD แต่ยังไม่ปลอดภัยพอถ้าหากว่าเรายังมีพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าแบบนี้ครับ การใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัยนั้นนะครับ นอกจากการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ แล้ว พฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าที่ถูกต้องก็เป็นเรื่องสำคัญ อาทิ ไม่สัมผัสอุปกรณ์ไฟฟ้าขณะตัวเปียก ถอดปลั๊กออกทันทีที่เลิกใช้งาน แล้วเวลาถอดปลั๊กให้จับที่ตัวปลั๊กเท่านั้นนะครับ เพียงลดพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ ท่านก็จะใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ แบบนี้สิครับ ใช่เลย พฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราปลอดภัยจากการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้ามีทั้งคุณและโทษ หากใช้ไฟฟ้าให้ถูกต้องชีวิตก็จะปลอดภัย สวัสดีครับ